ก็คือต้องหลบกับยามที่เขาจะต้องมาไล่อะไร
แล้วก็จะมีกลิ่นฉี่เป็นของแถมครับเป็นฉี่หนู
หาเจอแล้วเว้ยลูกนี้เพราะว่าไอ้ลูก
พัง ตะคริวแดกมือแพ้
โอ้โหซ้อมเป็นทุกวันครับเอาเป็นเอาตายตั้งแต่4 โมงเย็นถึง2 ทุ่มบางทีก็เลยไป5 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือต้องหลบกับยามที่เขาจะต้องมาไล่
ทำไมเราเป็นวงโรงเรียนนะ
เขาบอกว่าคือทุกห้องอ่ะจะต้องปิดภายในทุ่มครึ่งครับ
ใช่แต่ว่าตอนที่มาไล่ก็คือใส่เสื้อวงผมอยู่นะ
ยาม คือห้องดนตรีโรงเรียนผมมันจะมีแค่กระจกบานเล็กๆ2 บานครับพวกผมว่าอ่ะเดี๋ยวกลับเลยพี่ก็แกล้งทำเป็นปิดประตูหนึ่งทีแล้วก็เอาหมวกเอาเสื้อไปแขวนไว้ตรงหน้าต่างแล้วก็ซ้อมมันเบาๆต่อ
ไม่มีแอร์คือมันเป็นแอร์ตึกด้วยความที่เป็นแอร์ตึกมันก็จะเปิดปิดเป็นเวลาใช่แล้วปิดก็จะปิดทั้งตึกอะไรเงี้ยครับซึ่งตอนที่เราซ้อมก็จะไม่เคยมีแอร์เลยครับแล้วก็จะมีกลิ่นฉี่เป็นของแถมครับเป็นฉี่หนูตามฝ้าอะไรเงี้ย
นึกภาพออกนึกกลิ่นออก
แล้วก็กลิ่น
รองเท้า
เท้าอะไรเงี้ยครับ
เท้าเราเนี่ย
เท้าเราไม่ใช่เท้าใครที่
เท้าเราเข้าใจ
เวลาเราซ้อมมันจะมีช่วงที่เครียดๆใช่ไหมครับแต่ว่าเวลาเหมือนมีใคร เวลาเหมือนเราทำเรียกว่าทำโชว์มันจะมีเหมือนท่อนที่เราทำแล้วก็ตันทำแล้วก็ตันอะไรเงี้ยแต่ถ้ามันมีใครเล่นเมโลดี้หนึ่งเล่นจังหวะหนึ่งขึ้นมาแล้วมัน get ทุกคนจะแบบเชี่ยแล้วก็ยืนขึ้นแบบแล้วก็โดดดีใจเหมือนเด็กได้ของเล่น มันก็จะเป็น
moment ที่คิดออกอะไรเงี้ย
หาเจอแล้วเว้ยลูกนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เจอแล้วเว้ยอะไรเงี้ย เพราะว่าไอ้ลูก
พัง
เพราะว่าไอ้ลูก
พัง
ตลก มันหายากจริงนะเพราะซ้อมก็เครียดอยู่แล้ว
จะอยู่แบบตะคริวแดกมือแพ้ ใช่แล้วใช่แล้ว
มันมีลูกหนึ่งไอตอนเพลงทางแดงรักรอบรองครับพี่ตังดีดผิด พี่ตังดีดผิดแต่มันดันเป็นคอร์ดที่เหมือนนอกคีย์แต่มันเพราะ
ใช่
แล้วทุกคนแบบเชี่ยคิดได้ไงวะพี่ตังอะไรเงี้ย
คือตอนนั้นพวกผมยังไม่รู้เรื่องโหมดอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเล่นแค่ major ตรงๆแต่ว่าทุกวันนี้เพิ่งมารู้ว่าไอ้ที่เล่นมันคือ Mixolydian อะไรอย่างเงี้ยที่มันเพี้ยนแต่มันเพราะอะไรอย่างเงี้ย
มั่นใจด้วยนะเถียงถูกแน่นอนนะ
คนนี้มั่นใจด้วยว่า G อยู่ในคีย์ A
ตอนนี้ถูก
รูแบบบื้อ
เลยแล้วเพื่อน
อยากให้ฝากอะไรหน่อยเกี่ยวกับการซ้อม Hot Wave ที่กำลังจะเกิดขึ้นสำหรับวงใหม่ๆ
ใช่ใช่ใช่เพราะเราถือว่าเป็นรุ่นพี่แล้วไง
ใช่
ดียัง มา
ก็ซ้อมเยอะๆครับแล้วก็ตั้งใจอย่าไปกดดันมากครับเล่นดนตรีให้สนุกครับ
ก็มีความสุขกับทุกขั้นตอนครับไม่ว่าผลการตัดสินจะออกมายังไงแต่ถ้ามองย้อนกลับไปแล้วเรามีความสุขมันก็ไม่เสียดายอะไร
ว้าวเยี่ยมว่ะ
ครับ
รับ
เฮ้ยเราเป็นเบสมือเบสด้วยกันไง
ผมก็ พยายามขยันครับขยันซ้อมขยันแบบฝึกตัวเองอะไรครับอย่าขี้เกียจเหมือนผมนะ ออกมาเป็นสภาพอะไร
ครับผมก็ตอนแข่งอยากให้คุยกับเพื่อนต่างโรงเรียนเยอะๆครับเพราะว่าเหมือนพอมันจบออกมาแล้วเราได้รู้จักกันแล้วสักวันหนึ่งมันต้องเจอกันอยู่ดีแบบว่าทำงานร่วมกัน
ผู้ชายและผู้หญิง
หมด
โอเคทั้งหมด
เพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ย
โอเค ตอบได้ดี
ครับผมก็อยากให้แบบรู้จักกันเยอะๆเพราะมันมีประโยชน์จริงๆครับ
จริงพี่ก็เห็นด้วย
บอกกัน ว่ารักทำไม เธอทำไปเพื่ออะไร